โอ้สวัสดีค่ะ
กะระมาวงอาจังซอกะเข้าดองอาหิมตังก็จะเพื่อง่ายจะบ้าหันไลจะมาไวจะจะมาวงนอกก็จะยอกวงในเดิมพันมีเต้าใดก็ใจตึกบักอันกันจามวงนอกไอ้กว่าศอกมันปุ๊บกันจามวงนอกไอ้กว่าศอกมันปุ๊บจามวงในสุดยุบได้ทั้งนั้น
อ๋อจะเล่นวงในเนาะ
จิม กะละนอ
ก็ตั้งว่าเหนือฟ้ามันยังมีก้อนเมฆแล้วก้อนเมฆจะเกิดมาเป็นเม็ดฝนมันมีตึงแดดมันมีตึงลมมันลากมาผสมตึงเมฆฝนลมแดดเอาวาทะมาปะทะคารมคมกับคมบะคมไผ่มันจะแสบเลี้ยงแมวไว้กินหนูเลี้ยงหมูไว้กินเก็บอย่าเก็บกำซอแหลกโอนกั
ใครดีใครกระโยใครบาสู้หามลงหามลง
น
แรงนี้
มันว่ามีนักปราชญ์จะต้องมีบัณฑิตมีลูกศิษย์จะต้องมีครูสอนสูเป็นงูเห่าข้าจะเป็นพังพรไอเป็นนักกรน้องจะเป็นนักแกจะเอานักวาดฟาดกับนักเขียนเสียนมาค่อนเสียนเสียนไหนมันจะแปลก
โอละลาอะละลา
เนี่ย เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย เนี่ย
โอ้ยอย่างนี้ยังหนังจีนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปยังก่อน
เนี่ย เนี่ย
บัลลังก์มาเปิงแก่หนังจีนเนี่ยกัน
ปื้อฉัน
โพธสาร
อ๋อ ว้ายังไงโอ้มาค่ะ ป๋าแก้วคะ จะใช้เดิมพันพวกไหน
วันนี้มาเจอกับหนังจีน วันนี้พระเอกหนุ่มจากเมืองกำแพงงาม
ฮัลโหลเมืองหยองกำแพงเพชร
กำแพงหมื่นลี้ จากเมืองจีน
เมืองจีน
มีนามชื่อว่า
ว่า
เจ้าพ่อควงหลุย
ให้ของข้างดาวฟังจะปอกควงหลุยจะปอกควงหลุยจะปอกควงหลุย
อ๋อจะไปปีนกะ
เฮ้ย อ๋อ วันนี้สิงห์เหนือปะทะเสือใต้
อัน
กำแพงเมืองหมื่นลี้ หมาปะทะ กับเจ้านางแห่งเมืองห่วงหลี
อันนี้เจ้านางห่วงหลี
yes
วัดท่องมาแล้วเนอะเจ้าพ่อควงหลุยมาป้าเจ้านางห่วงหลีจะแน่ก็ว่าปะแน่
แน่อยู่แล้วถ้าข้ามไม่แน่ข้ามไม่ข้ามจากดอยเชียงดาวมาหรอก
แอนแลอันสตรีมีรูกูไม่เชื่อ กูละเบื่อเยื่อใยไม่เยเส มึงมีรูกูมีเอ็นไม่เห็นแค ถ้ามึงแน่มึงแบให้กูแทง
ปากแก้วเดี๋ยวก่อนปากแก้วใช้เดิมพันก่อนเออไปละฮะมูชิโมอย่าเตงไหนเหลา
โอ้ปากแก้วบอกแดงครับบอกถ้าปากแก้วปากแดงเขาเป็นตัวแดงก็ได้เขาอย่าแดง
ยอ อันผู้ชายมีเอ็นไม่เห็นเชื่อ
ไม่เห็นเชื่อ
ไม่คิดเบื่อเยื่อใยกระไรหนอ
ชี้ชะ
มึงมีเอ็นกูไม่รู้กูไม่พอ กูอยากได้อันใหญ่ใหญ่เท่าลำคอของคิงเอ๋ย
โอ้ถ้าอยากบอกลำคอนี่นะเอาของกูไปก่อนนะ
ไอ้ยัง
เอาลองซ้อมมาก่อน
โอ้ ยจะเอาอันของไอ้มาให้น้องลอง
ปวดท้องของคนหนุ่มอย่าบอกฮู้จักกะโอ้กำลังมังชาเนี่ยมันจะธรรมดาเนอะ
อ่าว่าอันนี้ยังหนุ่ม
ไอ้กินยังต้มจึงวัน
อย่าโต้เหมียง
ปวดท้อง เสือสิบเอ็ดตัวก็กิน
ฮัลโหล
ม้ากระทืบลงเนาะ
ฮัลโหล
นาลีลำพึงเนาะ
ฮัลโหล
จะเอายาอย่างผมต้มยาไว้เป็นหม้อเป็นหม้อดองเหล้าไว้ครับผม
เอาน้องเล่าตัว
ปวดทอทอคนหนุ่มยังไงต้องมีพละกำลัง
จ้า
ต้องทำให้ดอกเก่าแข็งแรงเพราะว่าไม่เจ้ามาต้องได้ยากาศยากาศมันฟ้าผ่าหัว
อ๋อ
เออ
ปากกำไดก็ว่าเป็นคนหนุ่มคนกำใจกำลังดี สู่เนี่ยการมีการเนี่ยเนี่ยนั่งเต็มหน้าผามนะสุพรเลย
การไผ่การไผ่
คนเท่ากะ
การของเท่า
อ๋ออันนี้นี่ป้ามันต้องใจพละกำลังเพราะใจนี่นี่นี่
อ๋อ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 
ยังอ่ะยังอ่ะ
อ๋อปอด
ป้อบอกเลย เนี่ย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 
อ๋อหูละ หู
เฮ้ยแหมรอบเฮ้ยแหมรอบในเนี่ยในเนี่ยในเนี่ย
อ๋อ
อ่า ไอ้ยังอ่ะยังอ่ะ
หูละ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 
ไอ้ยังอ่ะ ไอ้ยัง
เส้นเลือด
แม่เชอะ ชมองเนี่ย
สมสมอง
สมองเนี่ย
ขนาดมันล้วงถามว่าสมองค์ว่ะ สมองอีกอะ
ก็ไม่เขียนโซเสือมองไหมเอาไอ้งองูหอไอ้สมองค์กะ
ไม่ใจอย่างอ๋อมีการมีงานนะไม่ต้องแจ้งคนหนุ่มน้องเหย
อ๋อ
คนโต๊ะคนเก้าอี้เป็นเส้นเป็นสายนะแต่ว่าไผ่เป็นคนขน
ก็แม่นะเอาคนหนุ่มขนแต่สู่หูที่ไหน
อ่ะ
จะมีการมีงานเนี่ยใครมาแปลงข้อแปลงขันใครมากึดเกียมดาครัวคนเท่านะลูก
ทุกเจ้าก้าทุกเจ้าก็หนุ่มลุก
อ๋อไปว่าไปเลยตุ้เจ้าตนเท่าตนแก่เขามีลูก
อันกะ
อ๋อ บอกป้าอาศัยคนเท่าร้อนร้อน
โอ้บอกว่ายังมีการมีงานบ้านผมนะต้องถามคนหนุ่มก่อนถ้าคนหนุ่มมาแล้วใหญ่นี่คนแก่คนเข้านี่มาได้มาได้ใหญ่สักอย่างอ่ะ
อ้าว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 สูลงถามกันวันเนี่ยสูได้มาซอกับเปิดไผ่คนเท่าออกมาตีลูกเอาซอมาเอาซอเอาซอยกมือยกกันไปเทศ
อ๋อบัดเดี๋ยวนี้จะเปิดคนเข้าไว้ตั้งเนาะ
เอาเปิดคนเท่ากะ
โอ้บ้านผมนี่เปิดคนหนุ่มอ๋อ
โอ้บ้านเจ้านี่เปิดคนเท่า
แค่ถาม
ถามว่า
ถามว่าคนเข้าเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร
โอ้โหกันอุ้ยหมอกอู้กับมอกอีบไดมันจิ๊บจอยไอ้เหย
เห็นไหม
นั่นแหละ แน่จริงเอามากู้เป็นกำซอมา
โอ้เนี่ยจริงไอ้เป็นเนี่ยจริง
เออเอาเลยเออ
ไอ้แบบซ้อนเนี่ย
เออ
อาจจะปีบปีบ่ะ
หาว่าคนเท่ามีอย่างดีอยู่อีแม่พอแล้วกะพอแล้วกะ
แน่นอนแค่หูมากันปากแป๊บๆนี่นะ
มันจะบอกว่าคนเท่าที่เพิ่นอาบน้ำร้อนมาก่อน
มันล่างสูงพอละกัน
<laughs> ไม่ใช่คนมีประสบการณ์เฮ้ย
สันจะมาสร้างเฮจะได้ใส่เจิ้งแบ่งกันนะคนเกินว่าจะเบื้องแบบไหนจะเบื้องอาการงานกะว่าเบื้องแบบใดถ้าเบื้องกำลังกายไอ้ขอเบื้องคนหนุ่มมากับคนเขาชวักไม่เต้าเจียวตังจะได้เบื้องกะอายังหัวสนางุนงุนสุเตเกณฑ์โคกกะยังยกบะคืนขลำไวตุนลุนเพราะเฮงเปิ้นบะมี
มันปรมาท มันปรมาทคนเท่า
เอาไว้บ้านอย่างเดียว อยากให้ใส่หน้าบานก้าบุเข้าบอกว่าแบกให้เราอายุเขาว่าใบสีต้องใจคนหนุ่มเพราะกำลังมันมียกย้ายให้หนีหาผีออกบ้านเขาจะพกเพื่อนเป็นหมู่เป็นจุ้มก็ต้องเบิ้งคนหนุ่มพูดลมเสาทั้งนั้น แม่นก็
ก็แม่นแต่ประเดี๋ยวประเดี๋ยวแม่โค นั่นพลังกำลังจะแบกยกแหมอุ้มโสว่าปั้งบุญก็คนหนุ่มคนกำอยากป้นมีงานมาฟังศีลฟังธรรมแต่งปล่อยเป็นลามเอาอยากปั้งคนแก่เตือบอกว่าสมบัติมรดก ทิ้งยังเราพกเอาของพ่อของแม่ อย่าเอาเมียแซวแต่ปั้นแต่แต่สูอยากปั้งเท่าแก่ขอ
ออกคะแนนมีสตางค์เนาะมานั่งเบิ่งนะคนเฮาน่ะ
เมีย เนี่ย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 จะได้เปิดอันเนี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะมาแล้วครับ
มันเอาเมียขอถามแต่แต่เนาะ
เดี๋ยวแก้วได้เตียวเจือเว้ย
เอาพ่อแม่ไปสู่ขอถ้าป้อนห้องสามแสนไอ้นี่น้องเป่งนางงอ พอเติงใส่คอสร้อยแสนห้องมันคนแก่บอกครับมันตึงกับนักแก่คิงตึงบันไลแน่ผองอย่างแง่แถมช้ำแม่กอ
ซื้อกี่เนาก็ได้สมัยบัดเดียว
อ่า ถูกใจก็บอกแก้ว อ่าเอาแจกเลยแจกแจกแน่
แต่คนแก่คนเขาผมจะเลยไปนอนบดอยู่บ้านกับปากนักจมเพื่อลูกหลานทหารตำรวจใส่ตรวจเสือพันตั้งรัฐมันจะต้องกันนะคนเฝ้าเข้าหูหนวกเข้าตาฟังเอาไปเป็นทหารขี้ข้างจะมีก้าเฝ้าอย่างเข้าป่อมันเข้าพูดเน่าเล่านั่งเล่นไพ่เก่าเป็นคนเฮาลุงลัง
เอามาเนาะ มันเอามันเอาให้ลูกเอาให้ลูกป่ะ
มันเป็นหัวโปพวกเราเนี่ยขอบคุณครับ
ไป เอาให้ลูกเอาให้ลูกเอาให้ลูก
เข้าหิวหูไวเข้าแดดได้ดอกเข้ากิ๊กก๊อกเข้าหยอกลูกหลานเข้าจำศีลเข้าก็เข้ากินนานเข้าขี้ขานยาการยังบัดได้อย่างเข้าป่อมันเข้าสลิดบัดดีโจดเล่าดีจีช่อง